วันนี้ครับ เมนูปลาช่อนผัดคึ่นช่าย ที่โคราช ปลาช่อนผัดคึ่นช่าย again ครับ ปลาช่อนเนี่ยฮะเราทอดให้มันเหลืองทองนะครับ พร้อมผัด เราทอดเสร็จนะฮะเราก็มา พึ่งอาบแดดก่อน เครื่องปรุงก็พร้อมฮะเห็ดหอมขิงพริกชี้ฟ้าผสมพริกจินดาคึ่นช่ายแล้วก็ต้นหอมนะครับ กระเทียมเราพร้อม ไข่ก็มา กระเทียมเจียวก่อนเลยนะครับ ไฟกลาง ผัดให้เหลือง เริ่มจาก ผัดเห็ดหอมขิงก่อนนะครับ พริกจินดากับพริกฟ้าแดง เอาสองสามช้อนโต๊ะ วันนี้แม่ของงดไม่ใส่น้ำตาลนะครับ ว่าไปแล้วอ่าผัดแป๊บนึงก่อน แล้วก็จะตามด้วยเต้าเจี้ยว ผัดเครื่องพูดง่ายฮะผัดเครื่องให้ได้ที่ฮะ ผัดเครื่องให้ได้ที่แล้วก็ ดูแล้วก็มีกลิ่นหอมเห็ดหอมสุกแล้ว ประมาณอย่างนี้ แล้วเราก็ค่อยลงปลาช่อน พอผัดเข้าที่ฮะเราก็ลงปลาช่อน ปลาช่อนที่เรา ผึ่งแห้งไว้แล้ว อาหารยั่วพ่อฮะ ปลาช่อนผัดคึ่นช่าย นี่พ่อดูดีไหม
อืม
อืม
ถ่ายยังถ่ายรูปยัง
ถ่ายรูปแล้วเนี่ย
อืม
เออ
ตามดูนี่ไอ้เจ้าดูนี่
เออส่งให้เตื้องดูดิอันนี้พ่ออีกอันหนึ่ง
โอ้เบิกปลามา
นี่
หมูอบกระเทียม
หมู หมูสันหมู
บอกเงินค่าปลาค่าปลาค่าหมูเลยเบิกเงินค่าปลาเออ
สันคอหมูอย่างดี นี่สันคอหมูอย่างดีอบอบร้อนให้พ่อ
อ้าว แล้วมาสองอัน สองบุคลิก
คุณแม่
คุณ
เป็นไงบ้างชิมยัง
แม่ดูอร่อยดี
นะเหมือนไหมเหมือนไหม
อืม
เหมือนร้านอาหารไหม
เหมือนแต่ผักน้อยไปหน่อย
ผักเห็นไหมรู้ ผักน้อย เราเริ่มกบของคาวด้วย
ให้
ไอติม
ให้
สเวนเซ่น
เอาตักไปเลยเออ ตักไปสิตักให้พ่อสักสองชิ้นสอง
รู้สึกประมาณอันเนี้ยสามร้อยกว่าบาท
เออแล้วก็
สามห้าอร่อย
ฮะ นี่แหละของใช้สเวนเซ่นเลยพ่อ
ได้ไม่ใช่แม่อร่อยห้าง
เออมอมไอติมอีกหน่อยไอติมไม่ค่อยอีกหน่อยเออ
มันไม่มีมันไม่มี
อะไร
มะม่วงมะม่วง ไม่เดี๋ยวถ้วยนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเบิกพ่อเลยฮะ
วันเนาะ
โอ้ฮะ ข้าวเหนียวเปิด
โอ้ขนมยังอร่อยพ่อ ร้านออะไรนะแม่
สิริอ
ซีอ
มีเยอะด้วยนะร้อย
หน้าบ้านลุงเชียนหน้าบ้านลุงเชียน
ไหน อืมนี่
มันเป็นยังไง
อืม มันอร่อยมาก
มันอร่อยมากถ้วยนี้ประมาณกี่บาทแม่
ถ้วยหนึ่งประมาณเท่าไหร่ ถ้วยละห้าสิบได้ไหม
เกินห้าสิบบาท
หกสิบบาทเนาะ